ข้าวผัดค่ะ ผัดเอง ผัดเองแซ่บเอง ถั่วฝักยาวอวบมาก แล้วก็แบบนี้เอา
น้ำพริกปลาทูเด้อพี่น้องเอ้ยกินนำกันแซ่บๆจ้ะ
หอมด่วน หรือว่าสะระแหน่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบเจอกับช่องของกินลำWanbearChเหมือนเดิมนะคะ วันนี้น้ำพริกปลาทูค่ะ ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ ถ้วยใหญ่มากจริงๆนะคะ ปลาทูก็ตัวใหญ่มากพี่วัน ไปจัดปลาทูตัวใหญ่มามาก ใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวละ60บาท เกือบเท่าหน้าเบียร์เลยเนาะ เหมือนที่เบียร์พูดไว้คลิปที่แล้วนะคะ ว่าคลิปต่อไปเบียร์จะมานับดูว่าผักมีกี่อย่างนะคะ ทางนี้คือผักลวกนะคะ นี่อวบๆเลย อันนี้คือยอดน้ำเต้านะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น ดอกต้นหอมหรือว่าต้นดอกหอมนะคะ 2อย่างไปแล้ว แล้วก็จะมีผักกูดนะคะ
ยอดอวบ
อวบๆเลยนะคะนี่ แล้วก็3อย่างแล้วเนาะ ทีนี้ก็อันนี้ยอดมะระนะคะ ใช่ไหมคะพี่วันยอดมะระหวานนะคะ
ยอดมะระหวาน
อันนี้อร่อยอร่อย แล้วก็เป็น4อย่างแล้ว ถั่วฝักยาว อันนี้แบบสดนะคะ 5อย่าง สะระแหน่นะคะ 6อย่าง แล้วก็ผักแพรวนะคะ 7อย่าง แล้วก็ผักเม็กนะคะ
ผักเม็กใช่
8อย่างนะคะ แล้วก็อันนี้คือ
ติ้ว
ผักติ้วนะคะ 9อย่าง โอ้โห 9อย่างนะคะ ทั้งหมด แซ่บเลยค่ะพี่วัน มามาค่ะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทางฝั่งไทย ฝั่งพม่า แล้วก็เพื่อนๆไทยใหญ่นะคะ แล้วก็ทางประเทศลาวด้วย แล้วก็เพื่อนๆทางประเทศนอกด้วยนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ เราต้องแบ่งกันเนาะพี่วันเนาะ เพราะว่าถ้วยใหญ่มาก เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเอาผักมาตุ้ยๆอย่างเดียวแล้วกลัวว่ามันจะบูดหรือว่ามันจะเหม็นนั่นเองนะคะ ภาษาของเบียร์ก็หลายอย่างเนาะ <laughs> ก็ท่านผู้ชมก็ ช่วยยังไงอะพี่วันเข้าใจให้หน่อย <laughs> เป็นคนไทยใหญ่เนาะ แล้วก็พูดเหนือบ้าง แล้วก็พูดกลางบ้างอย่างนี้นะคะ อร่อยแล้ว พูดมากเกินไปแล้ววันนี้
มาพี่น้องเอ้ย
ข้าวผัดค่ะ ผัดเอง ผัดเองแซ่บเอง ถั่วฝักยาวอวบมาก แล้วก็แบบนี้เอา
น้ำพริกปลาทูเด้อพี่น้องเอ้ยกินนำกันแซ่บๆจ้ะ
หอมด่วน หรือว่าสะระแหน่ เก็บไว้ทางนี้ ผักกุด ผักกุดนี่ ทางอีสานมีเหรอ
มี
มีเนาะ
ถ้ามีนี่ต้อง ประมาณที่เขามีอัน นั้นเขาเรียก มีดอยมีภูเขา
มันจะอยู่ตามดอยตามภูเขาอ่ะ
แต่ร้อยเอ็ดไม่มี เลยไม่มีภูเขา
คำเล็กเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
แถวสกลนนท์มี ภูเขาอ่ะมีหมด
ภาคกลางมีเหรอ
หืม
ภาคกลางเรามีเหรอ
แน่ใจนะภาคกลาง
อืม เอายอดหายไปไหนแล้ว
กินแล้ว
ยอดน้ำเต้า ไปซื้อที่สวนมาเลย อวบมาก
ผักกระโดนผักกระโดนมันผักเม็กกับอันผักติ้วด้วยจ้ะพี่น้องสองอย่าง
เอาก่อนพี่วันแล้ว
ต้องแบ่งถ้วยหน่อยเด้ออย่ามันบูด ถ้วยใหญ่ขันจำลงไปปีๆก็ได้ เอาถ้วยน้อยนี่แหละ ป่นปลาทูเด้อพี่น้อง
ผักติ้วนี่ของอีสานเนาะ ปลูกเอาไว้ที่บ้านนะคะ ผักติ้ว <laughs> มา เปรี้ยวๆ ตักใส่อีก ถ้วยที่สอง เอาไปเอามากินหมดถ้วยเนาะ
สะระแหน่เด้อพี่น้อง ต้องเอาถ้วยหน่อยเด้อ
ผัก 9 อย่าง นี่ จืดๆอย่างนี้เผ็ดอยู่นะคะ ขาดอะไร ผักแพรวผักแพรว วันเอาไหม อบวบ อันนี้คือยังแบ่งมาอยู่ เพราะว่าถ้าล้างใส่ถาดมาหมดๆเนี่ย คงจะไม่เห็นถ้วยน้ำพริกนะคะ ผักแพรวนี่บางคนก็มั่งเนาะ เหมือนพี่วัน ไม่มักผักขาวตอง
เด้อพี่น้อง กินน้ำกันได้อจ้าป่นปลาทูจ้า เอ้าคือกุยบ่ขึ้นเนาะพี่น้องมาที่นี่
ทำไมถึงตุ้ยไม่ขึ้นคะพี่วันนี่ ทางไหน ลองผักเม็กก่อน ผักเม็กกับผักติ้วเนี่ยอันไหนเปรี้ยวกว่า
ผักติ้วอ่ะ เปรี้ยว ผักเม็กจะฝาด
มันจะมีแฮมใบนะคะห้องพักอย่างนะ
อ๋อฝาดเหมือนกันผักกระโดน
กระโดนเนาะ
อืม
ผักกระโดนนี่กินกับน้ำพริกมะเขือส้มล้ำขนาดนะ
ผักกระโดน มียอด
ฝาดหน่อยเนาะ เป็นชอบกินผักติ้วมากกว่า ผักติ้วมันจะเปรี้ยวๆคล้ายๆผักฮีแล้วก็ยอดมะม่วงเนาะ ทานไม่สุภาพยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ ข้าวหมดจานแล้วเอง
หมดแล้ว
<laughs>
กินหมดไปพักจะเอาหยังยื้อยังยื้อยัง บอกดิ
ข้างยัง มันมาแอบอยู่ตรงเนี้ย ดอกหอม
พูดชัดๆพูดชัดๆดอกหอม
หืม ดอกหอม
นั่นหลอกอะ ดอกหอม
ดอกหอม แม่พี่วันก็
พูดไม่ชัดเลย
ครบแล้วพอยัง
เริ่มอิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าหมดอ่ะ
ปลาทู น้ำพริกปลาทูแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
แค่กินผักกับน้ำพริกก็พออิ่มต่างเข้าแตนเข้าแล้ว <laughs> อู้ภาษาไทยใหญ่รวมไปตัว อิ่มตังเขาเย่าเนี่ยบะ กินน้ำพริกปลาทูกับผัก กินผักน้ำเข้าโลกินเย่าเนาะ น้ำพริกปลาทูเชียงสองบาน ในบานที่สอง
ผักติ้วผักติ้ว ผักติ้วเด้อพี่น้องผักติ้ว คำใหญ่ๆ ปิดท้ายคำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้ว
ข้าวหมดจานหนึ่ง
ต้องคุยแน่นี่
ถ้าได้อันนี้แถมยอด ยอดน้ำเต้านี่แต่ก่อนอยู่บ้านเคยยังมากินกับน้ำพริกสักเตือนนะ มีแต่เป็นแกงกินนะ ใหญ่มาอย่างก็กินหมด ยิ่งเท่ามายิ่งกินผักเยอะนะ <laughs>
เท่าไหร่อี
เท่าแล้ว หน้าก็จะไปเลข5แล้ว อายุกำลังจะเข้าเลข4อยู่ ปีวัน24อีกรอบหนึ่ง <laughs> พี่ทายนะเจ้า พี่วันกำลัง24
ซอสีสองรอบ
<laughs>
ซอสีสองรอบ
แต่
สองรอบ
แต่ก็แต่ ตัน ปิดคลิปให้หน่อย
ปิดเอง
ยายอองยังปิดได้ทำไมพี่วันปิดไม่ได้
ปิดปกจ้า
<laughs> ยายของเบียร์ยังปิดได้เลย ยายออง Official น่ะซับขิงซับข่าซับตะไคร่น่ะ ปิดให้หน่อย <laughs> รอพี่วันเนี่ยถ้าจะถึงพรุ่งนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทานน้ำพริกปลาทูด้วยกันนะคะ ผักก็มาเป็นสวนเหมามาทั้งตลาดเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำWanbearCh นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ